เมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในนครไถจง อาคารอิฐไม้สองชั้นตั้งอยู่บนถนนไถวันต้าเต้า ถล่มลงอย่างกระทันหัน แรงงานรายหนึ่งถูกทับ คนงานอีกรายรีบเข้าช่วย แต่อาคารก็ถล่มลงมาอีกครั้ง ทำให้แรงงานสามคนติดอยู่ภายใน ทีมกู้ภัยเร่งช่วยเหลือจนถึงเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ไม่สามารถช่วยแรงงานทั้งสามคนไว้ได้ทัน เสียชีวิตทั้งหมด อาคารที่ถล่มยังพังทะลุอาคารอีกหลังหนึ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ชั้นล่างเป็นรูใหญ่ ช่างโยธาวิศวกรวินิจฉัยเบื้องต้นว่า ไซต์งานด้านข้างขุดร่องลึกหนึ่งเมตร ทำให้อาคารใกล้เคียงไม่มีแรงยึด จนถล่มลงในที่สุด
施工啦，哈，它大概挖了六十公分宽，然后大概一米深的一个沟啊，导致它土壤的解压，它基础承载力可能就会比较不足，然后就向右倾倒。
เพื่อนบ้านเปิดเผยว่าอาคารนี้มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ส่วนเทศบาลนครไถจงระบุอุบัติเหตุเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานของอาคารข้างเคียง ซึ่งได้สั่งหยุดก่อสร้างแล้ว และร่วมมือกับกองแรงงานสอบสวนหาผู้รับผิดชอบต่อไป พบศพลอยน้ำที่ชายฝั่งทะเลของไต้หวันรวม ยี่สิบ ศพ ในจำนวนนี้มี เจ็ด ศพเป็นชาวเวียดนาม หน่วยยามฝั่งได้ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียเวียดนามว่ามีการระดมเงินซื้อเรือจากจีนเพื่อลักลอบเข้าไต้หวัน แต่เรือล่ม อัยการและตำรวจร่วมแกะรอยหาเหตุที่แท้จริง
集资之后，然后从到了大陆去，从大陆然后就买买了小船，就过就过来了。
บาทหลวงที่ได้ช่วยเหลือแรงงานเวียดนามในไต้หวันมาเป็นเวลานาน ได้รับการขอจากญาติให้ช่วยจัดการงานศพ
他在二零一六年，呃，来台，呃，合法来台上班，然后逃逸一，然后他自首，然后回国，这个人没办法跟回来台湾，所以呢，他就用这个方法是来回来台湾了。
กองบัญชาการเรือยามฝั่งไต้หวันชี้แจงว่า ในอดีตชาวเวียดนามลักลอบเข้าไต้หวันผ่านขบวนการค้ามนุษย์ที่ชายแดนจีน ปัจจุบันลักลอบเข้าภาคกลางของไต้หวันผ่านทางกวางซีหรือกวางตุ้ง นายหน้าที่คุ้นเคยกับเส้นทางลักลอบเข้าเมืองยังชี้ว่า มีชาวเวียดนามที่ถูกนำไปรวมตัวที่พนมเปญ ส่งต่อไปยังฟูเจียน และใช้เรือขนาดใหญ่ไปยังน่านน้ำสากล และส่งต่อมายังน่านน้ำไต้หวันด้วยเรือขนาดเล็กผู้ลักลอบเข้าเมืองชาวเวียดนามเหล่านี้ล้วนเคยเข้าไต้หวันมาอย่างถูกกฎหมาย
大陆去，从大陆然后就。
แต่หลบหนีหรือทำผิดกฎหมายต่างๆ ทำให้ถูกเนรเทศ แต่ยังคงอยากกลับมาไต้หวัน จึงพุ่งขบวนการค้ามนุษย์ลักลอบเข้ามา จากสถิติของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ แรงงานต่างชาติหลบหนีกว่า แปดหมื่นสามพัน คน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเป็นชาวเวียดนาม รถยนต์ที่เลี้ยวขวาไม่หยุดให้คนข้าม จะถูกตำรวจจราจรเรียกทันที เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสำหรับคนข้ามถนน
要礼让行人通行哦，你不能从行人之间穿越。
กระทรวงคมนาคมได้แก้ไขกฎหมายและเพิ่มค่าปรับสำหรับยานพาหนะที่ไม่หยุดให้คนข้ามถนนตั้งแต่
麻烦你证件我看一下。
สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไป เพิ่มค่าปรับจากรถขนาดเล็ก สองพัน หยวน และรถยนต์ขนาดใหญ่ สองพันแปดร้อย หยวน เป็น สามพันหกร้อย หยวนเท่ากันหมด
在行穿线上，哈，行人的方向前方三公尺以内，哈，车辆就应该要礼让行人优先通行。
จากสถิติของกระทรวงคมนาคม ปีที่แล้วมีอุบัติเหตุคนข้ามถนนดับเกือบ สี่ร้อย ราย นอกจากการแก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษกับรถที่ไม่หยุดให้คนข้าม จะมีการร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อปรับปรุงทางเท้า คาดว่าปีนี้จะมีการปรับปรุงทางแยกอันตรายกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด แห่ง โดยหวังว่าจะสามารถแก้ไขภาพลักษณ์ในทางลบที่ระบุว่า ไต้หวันแดนนรกสำหรับคนข้ามถนนให้ดีขึ้นได้
要礼让行人通行哦，你不能从行人之间穿越。
หยุดยาวเทศกาลเชงเม้งกำลังจะมาถึง เพื่อสร้างโอกาสให้แก่ธุรกิจท่องเที่ยว เทศบาลเมืองอีหลานจัดพิธีเปิดงาน Yilan Green Expo ในวันที่ สามสิบเอ็ด ก่อนวันหยุดยาวจะเริ่มขึ้น โดยปีนี้มาในธีม เขาวงกตแห่งความยั่งยืน มีการออกแบบพื้นที่นิทรรศการเพื่อการศึกษาและความบันเทิง ให้เด็กๆได้แสดงความสามารถ มีสื่อถึงความสำคัญของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมโลกและระบบนิเวศอย่างยั่งยืน Yilan Green Expo ปีนี้แบ่งเป็น สิบหก โซน แต่ละโซนจะมีการนำเสนอเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ภายในงานยังมีโรงภาพยนตร์เสมือนจริง นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับคลื่นกระทบชายฝั่ง ถูกคลื่นซัดเข้าหาราวกับยืนอยู่ที่ชายฝั่งจริงๆ พร้อมเรียนรู้วิธีการปกป้องทรัพยากรน้ำไปด้วย